ครบ
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ อ่า Terraria part สี่พบกับผมอีกแล้วเต้ยครับ จังแค่นี้ไม่ต้องแนะนำตัว
เออ
ไปเลย เดี๋ยวเวลาจะไม่พอ ถ้าแค่คลิปละแค่ห้านาทีก็
ตอนนี้
part สี่ครับ part สี่
ตอนนี้ผมมีหมวกแล้วหมวกหนึ่ง
หมวกเหม่งหมวกหัวเหม่ง
ผมก็มีหมวกคู่ถังครับ
เอ้ยทำไมไม่มีตัวอะไรเข้ามาเลยวะเนี่ยสร้างบ้านเลย
เฮ้ยพยาบาลเรา
เฮ้ยเอาตอนนี้เอาแค่สี่นาทีนะเว้ยทำไมมีการผิดพลาดอะไรถ้ากูเบื่อไปกดเขาตั้งค่าก็
อุ้ยพยาบาล
ไปบอลเราต้องไปที่เดิม
เป็นห้านาที
เดี๋ยวพยาบาล เลือดกูเหลือหน่อย
อันนี้มันอัพไม่นานหรอกมันใช้ความจำน้อย
ทางนั้น ไป
เป็นคนสร้างบ้านดีๆอยากมาหาของครับ
เดี๋ยว
เฮ้ยทำไมมีคุดแร่นี่กันเนี่ย
เดี๋ยว
คุดด้วยนะเว้ย
เออไปบอล บอลเรากันหน่อย
มึงอะหมวกไฮเทคกูน่ะหมวกไฮเทคอยู่กับมึง
อ้าว กูจะขึ้นยังไงวะเนี่ย
ได้เดี๋ยวครับ
ตายยังไงล่ะ
อิสลามชัก
มาขากูดิใครอยู่ข้างบนน่ะ
ไอเปิดไปขายดิ
ผมไม่ ห้า
เปิด พี วี พี
ไอเปิดไปขายเลี้ยวบอกกูไม่วางงั้นบอกกูหาแหละ
ไม่ต้องขาละ
ขาเลยขาเลย
เจอทางออกแล้ว
บอล หาหาที่วางมาอีกสี่อันเฮ้ยอีกสองอัน
น่ะ
ใช่จะได้ไปหากู
ห้าห้าสิบหนึ่ง
กูจะได้กลับบ้านได้ ก็
เฮ้ย
ยังไม่อยากสร้างบ้านแม่งไม้หมด
เป็นปลาได้ไงวะเนี่ย
ไปเหรอ
ยัง
เป็นปลาอะไรของมึง
ไม่ถึงแล้ว
คือหมวกอย่างไฮเทคเลย
โอ้โดนไม่ถึง ใครก็ได้ช่วยฆ่ากูที มาฆ่ากู มาฆ่ากู
ผมรู้คุณชอบภาพนี้ใช่ไหมครับ
ฆ่า มาฆ่า พี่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 
บี้เดอะสกาเหรอ
บ้าเดอะสกี
อ้อตายแล้วครับ เอ้ยแม่งไม่ได้พูดหาอะไรเลย
ตายทุกคนเลย ผมก็ตาย
เป็นไรตายจ๊ะโดนพี่บี้เดอะสกาฆ่าเหรอ
ไอ้นี่ก็ต้อง
ไม่มีใครมาบ้านเลยว่ะทำไมวะ
สงสัยของไม่ครบมั้ง
ให้ให้ไกด์พาเที่ยวเหรอไปไกด์พาเที่ยวหน่อยนะ
อิงเหรอ
กูสร้างให้มึงหลายอย่างอะนะ
เราจะกระโดดลงแบบว่า slow motion ลองดีกว่า slow motion
โดดตีกำลังกา
เดี๋ยวบอลรีบไป
ดูตันดูกระโดด slow motion เวีย
เร็ว
กระโดดหายตัว
เอ้ยพูดคุยหน่อยดิตอนนี้มึงจะไม่มาทำอะไรเหรอภาษีเนี่ย
ภาษีก็หลับหาของนะครับ
ก็ไม่รู้จะทำอะไร
หาของแบบเออไม่ค่อยดี
แล้วทำไมไม่มาวะตอนมืด
มันมาตอนเช้า
อยากได้ระเบิดมากเลยตอนนี้หมอวิ่งเลย
โอ้ ดูว่าจะไม่ตาย
มีคนเจอทองนะครับ แต่ว่าเขาไม่ยอมขุดเขามาจากขุดทราย ใคร
ผม
ช้อปเปอร์
ทัปเปอร์กุดทอง
ยังกระบอแย่
ช้อปปิ้ง
ว่าผมอยากไปช้อปปิ้งมากเลยครับ
โอ้ยช้อปปิ้งไอพวกนี้ด้วยตังหอกันเนอะ เมื่อกี้มันคืออะไร
ทำไมกันดีเนี่ย
ไม่ใช่ไง
ใครมาครับ
อุ้ยหมวกแพง
แล้วทำไมไม่ขุด
อยากซื้อ
ไม่ขุดเหรอ
ย่า
โอ้ยผมหลุดแล้วครับ
มันขุดแล้วเมื่อกี้นี่ ไม่นะไม่
ไม่ต้องคราฟทอสเองเลยอะ
ขอโทษทีครับ ผมหลุด
มึงหลุดทำไมครับ
เชี่ยแล้วบี้
วันนี้ก็ไม่มาทำอะไรมาก ว่าจะสร้างบ้าน แต่ไม้หมด
โอ้จ้าหมัดที่ขาด
ไม้มันหมด
เหมาะเหมาะ ผมพร้อมที่จะประจนภัยคนเดียวแล้ว
ไม้หมด
ไม่รอกูนะไอ้บอล
ครับผม
ผมชอปเปอร์ดัก
ไม้หมด วันนี้ก็มา
จะเปิดดัก
ทำอะไรก็ไม่รู้ครับ
มึงแหละ
มาเล่นเฉยๆครับ มารีวิวครับ มารีวิวแมป
แป๊บ หายตัวไม่ได้ครับ
เดี๋ยวพัดต่อไปเรา
มึงว่าแบบนี้มึงรู้ไหม
ต้อง
ถ้ามึงรู้ว่ากูเคยทำอะไรมาก่อน มึงจะหนาว
ทำไมเหรอ
กูขับรถส่งน้ำขังเว้ย
เอ้
ขับรถส่งน้ำแข็งเลย
ยโหดเหรอมึงอะ
หนาวไหมล่ะ
สี่นาทีเราอายุเร่งเลยไหม
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวห้านาทีนะครับ
ยุดเลยดีกว่า ลากันไปก่อนภาษีไม่ได้ทำอะไรมาก จุ๊บจุ๊บ.